ผมมารังสิตบ่อย เขาบอกว่าสาวๆหรือหนุ่มๆแถวรังสิตเนี่ยหน้าตาดี ผมก็เลยมาบ่อยๆเผื่อจะหน้าตาดีกับเขาบ้าง อะไรนะครับ ไม่จริงหรอก เพลงเมื่อกี้นะครับเป็นเพลงประกอบละครนะครับที่เพิ่งจบไปนะครับ ไม่นานนะครับเพิ่งจบไปสดๆเลยนะครับ ชื่ออะไรนะครับละครเรื่องนี้ พูดชื่อเนี่ยดูบ่งรักกันหรือเปล่า นะดูใช่ไหม น่ารักมากนะฮะก็ นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับละครเรื่องแรกของผมนะครับแล้วก็เพลงเมื่อกี้ก็เป็นเพลงประกอบละครก็ขอบคุณทุกคนที่ร้องกันเสียงดังฟังชัดมากขอบคุณมากๆนะครับ แต่ว่ามาธรรมศาสตร์เนี่ย ทั้งทีเนี่ยผมก็อยากจะร้องเพลงของเด็กธรรมศาสตร์คนหนึ่งนะครับ ซึ่ง เด็กธรรมศาสตร์คนนี้ก็ไม่ใช่เด็กธรรมดานะครับ เขาเป็นเดอะสตาร์คนล่าสุดของเมืองไทย ผมก็เลยอยากจะขอกราบอนุญาตนะครับ อัญเชิญเพลงของเขามาร้องสักนิดนึงนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงร้องได้นะครับเชื่อว่าทุกคนร้องได้นะครับกับขออนุญาตห่วงใยครับผม